นะ ไม่ใช่ เจ้าของราชสัตว์นะ งาน7-8นี่ งานของบางนี่มีอะไรบ้างไป เก็บงานเหรอ เก็บของเหรอ
แล้วก็ปลาแซลมอนทอดให้กรอบกันนะครับ เมนูนี้มันเป็นเมนูทดลอง ทอดก็ประมาณนี้ครับ กรอบนอกนุ่มใน ชิมดูดิ เป็นไง เนื้อเป็นไงบ้างร้อน นุ่มไหม
ได้อยู่
ลองกินดูเดี๋ยวมันจะเป็นเนี่ยเลย
ได้อยู่
เป็นไง เป็นไง
อร่อยกว่าสวายหน่อย ไม่คาวมันไม่คาวอ่ะ
มึงพูดดิมันเป็นไง อย่างต้องชิ้นที่3ที่4แล้วบ้างกูว่า
มัน
ฮะ
คล้าย ปลายกัน
ปลาอะไร
ปลานิล
มานะใบมะกรูดใส่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ใบมะกรูด
ฉีกแล้วฉีกยัง
สิกเรียบร้อยไป ใส่ใบมะกรูด ใบกะเพราหน่อยครับเพิ่มความหอม เขียนเลยกระทะเลยกระทะ ใส่ไปดิ ไหนๆก็มาแล้ว ใบมะกรูด
เอาอีกแล้ว
เอา ฮะ
ถ่ายอีกแล้ว
อืม หอม
แกงอะไรวะ
แซลมอน
ปลาแซลมอน
เออเอามาดิไอ้มันได้กินกันเต็มตู้เลยอ่ะ เอ๋ไก่เก่งเข้ามา ไปไหนเนี่ยเอ๋